ชื่อสมคิดประดิษฐ์งามครับ อาชีพโถโคงกระบองไฟครับ ทำมาเก้าปีครับผม อันตรายครับ แต่ว่ามันเป็นงานสุจริตครับ แล้วก็รักในอาชีพนี้ครับผม เมื่อก่อนผมจะใช้แค่กระบองอันเดียว พอเรามีอุปกรณ์อันเดียว เราไม่สามารถจะไปสู้กับที่อื่นได้ เราน่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นมา ก็เลยทำอุปกรณ์ขึ้นมาเยอะๆ มันก็มีปัญหา พอเราแสดงเสร็จแล้ว พอเราจะกลับ เราก็ขึ้นแท็กซี่ไม่ได้ เวลาเราเล่นเนี่ยน้ำมันก๊าซบางทีมันจะติดเนื้อตัวเรานะครับ กลัวว่าน้ำมันเนี่ยจะไปติดเบาะ หรือว่าผู้โดยสารคนอื่นจะมาขึ้นเนี่ยจะมีปัญหา น้องลงไปเถอะ แล้วเขาก็ให้ผมลงเลยวันนั้นก็โชคร้ายเหลือเกิน ไม่มีรถมาเลย มันจะทำให้เรานึกถึงครอบครัวมากกว่าครับแต่ในระหว่างที่เดินเนี่ยก็คือคิดว่า วันหนึ่งเราต้องมีรถให้ได้ ก็คิดอยู่เนี่ยครับ
ลูกค้าตั้งโจทย์มาก็คืออยากได้รถที่เจ็ดที่นั่งค่ะที่สามารถบรรจุของได้เยอะแต่ขอเรทผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน ไม่เกิน เจ็ดพัน ถามว่ายากไหมสำหรับฟองก็นิดนึงค่ะพี่เพราะว่ารถเจ็ดที่นั่งแต่ผ่อน ห้าพัน มันก็ถือว่ายากสำหรับฟอง
ก็เข้าใจนะครับว่าอาชีพอิสระอย่างผมเนี่ย ไฟแนนซ์เขาจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะอนุมัติยากใช่ไหมครับผม
พี่อัมก็เลยเสนอมาว่ามีคันนึงแต่ว่าจอดสาขาระยองนะลองถามลูกค้าว่าโอเคไหมฟองก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฟองจะส่งรูปทั้งภายนอกภายในของรถให้ดูก่อนเบื้องต้นพอส่งไปไม่ถึงหนึ่งนาทีลูกค้าโทรกลับมาทันทีเลยวันที่มาเจอรถลูกค้าแบบว่าโอ้โหเหมือนแบบตื่นเต้นมากค่ะพี่ฟองฟองเองที่เป็นเซลล์ยังรู้สึกแบบเฮ้ยรถมันสามารถแบบทำให้คนคนนึงแบบมีความสุขได้ขนาดนี้ก็เลยรู้สึกแบบเออเขาน่าจะแบบถูกใจจริงๆ
โอ้มันดีมากเลยนะพี่เวลาเราเห็นคนที่ไม่มีโอกาสได้ออกรถกับเรา เห็นครอบครัวเขามีรถไปไหนต่อไหน คือ ผมเล่าอย่างนี้ดีกว่าพี่เงินห้าหมื่นนะสำหรับคนบางคนมันแค่เศษเงิน แต่สำหรับคนบางคนเนี่ย เอามาดาวน์รถเราเนี่ยมันคือมันคือเงินทั้งชีวิตเขาเลยอะ สมัยก่อนเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าอาชีพอิสระคือเขาจะมองว่ามีความเสี่ยงสูงมีรายได้ที่ไม่แน่นอนแต่ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปอาชีพอิสระบางอาชีพมีความมั่นคงทางการเงิน มากกว่าอาชีพ ที่เป็นพนักงานประจำด้วยซ้ำไป ตอนนี้พี่เขาก็ไม่ต้องรอแท็กซี่นานเหมือนเดิมมีไปรับงานต่างจังหวัดแล้วที่สำคัญมีชอบที่สุดเลยพี่คือเขาได้ไปเที่ยวครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอยู่ในรถเดียวกัน รถสำหรับคนบางคนนะครับเป็นแค่เครื่องประดับพี่ แต่อันเนี้ยรถมือสองก็จริง แต่สำหรับคนบางคนเขาคือชีวิตเขาเลยอะ มันเป็นทางเลือกทางรอดอะ มันเป็นทางที่เขาจะได้ไปไหนต่อไหนกับครอบครัวเขาอะมันไปต่อยอดได้อะพี่ เพราะที่นี่อะพี่ เราอยากให้ชีวิตทุกคนได้มีทางไปต่อ